ชนะอย่างเดียวนะครับต้องชนะอย่างเดียวแชมป์หนึ่งแพ้หนึ่ง ครับ นะครับ
ก็ ครับตอนนี้สกอร์นะครับมีผล ทั้งสองสนามนะครับโอ้โห ทีมมารีอะคาเดมี่เราตอนนี้เพิ่งแข่งเสร็จนะเพิ่งแข่งเสร็จเดี๋ยวตอนนี้ให้ไปพักผ่อนก่อน มาดีกันทั้งสองทีมเลยทีเดียว วางยาวลูกนี้ไม่ผ่าน BRM ดูลูกนี้ มาแล้วครับ มา BRM ได้บอลผู้เล่นหมายเลข17นะครับ แน่นจริงๆนะผู้เล่นหมายเลข17ของ BRM นี่นะครับนิ่งมากนะครับดูนะครับ ดู เพื่อน บอกเปลี่ยนคนทุ่มดีกว่า นะครับเอาละครับดูครับ BRM ตั้งเกมบุกขึ้นมาทุ่มมาตรงนี้เพื่อนผู้เล่นหมายเลข92บางบอลเนี่ยครับบางบอลกดจิ้มออก ถ้าแบบนี้ทุ่มไกลแน่นอนทุ่มยาวลูกนี้มงปิ้นออกหลังไปเลยนะ นี่ถ้าเข้ารอบจะมีชุดที่4ชุดที่5อีกนะครับ โอ้โห โอ้เตรียมเสื้อรอบชิงไว้อีก โอ้โห แน่นอนจริงสปอนเซอร์เขาดีจริงนะ วางยาวตรงนี้มาที่ เสาไกลยิงไกลเลยเลยโอ้ยชนคานนิดเดียวมาบอลยังปิ้นมาเข้าทาง BRM ผู้เล่นหมายเลข92แตกเข้าในตรงนี้ไม่ผ่านกองหลังแตกคืนหลังไปมองดูเพื่อนแล้วจะยกไหมยกตั้งเกมกันใหม่ไปที่ขวางสนามไปที่ มุมฝั่งซ้ายวางไหมไม่วาง มาครับขวางสนามมาที่ฝั่งขวาครับ มาที่ริมเส้นโดยผู้เล่นหมายเลข17มองแล้ววางเสาสองตรงนี้ได้จบไหมได้จบไหมจังหวะสองไม่ผ่านมือพวกนี้ยังชิงเหลี่ยมกันอยู่กับกองหลังของ BRM แตะคืนมาผู้รักษาประตูวางมาที่ริมเส้นมองดูเพื่อนแล้วครับมองดูแล้วดึงหนึ่งจังหวะไม่มีตัวว่างแตะคืนหลังไป มองดูเพื่อนแล้วขวางสนามมาผู้รักษาประตูแตะคืน มาที่ริมเส้นฝั่งซ้ายมองดูเพื่อนแล้ววางยาวลูกนี้ติดกองหลัง ของอนุบาลวันนาไม่วางยาวครับขวางสนามออกมาทางฝั่งขวามองดูเพื่อนแล้วไปแม็กไขว้หนึ่งจังหวะแตะคืนหลังไปฝั่งซ้ายโอ้โหเนี่ยครับสเต็ปบอลดีมากครับเนี่ยครับคุณไม่เข้าผมก็ไม่ส่งครับไม่มีช่องผมก็ไม่ไปครับดูนะครับว่าจะเอายังไงแต่ลงตรงนี้ไม่ผ่าน ดูปากบอลริมเส้นมาหลอกผู้เล่นของอนุบาลวันนามาได้2คนแตะคืนหลังไปตั้งเกมกันใหม่ที่เซนเตอร์ฮาล์ฟแตะออกมาด้านข้างที่แบ็คขวามองดูเพื่อนแล้วมองดูแล้วจะยกไหมไม่ยกตัดเข้ามากลางครับวันทูกับเพื่อนทันไปได้ยิงไกลตรงนี้จบเลยโอ้ ดูครับ ตอนนี้ เหลี่ยมจะออกมาทาง BRM นิดๆแล้วครับ มาแล้วครับเข้ามือสามประตู วางไกลโอ้โหไกลจริงนะถึงปากประตูเลยลูกนี้มงสกัดออกหลังกำลังแขนนี่ดีมากนะครับ เนี่ยครับ ฟุตบอลสมัยใหม่นะครับ ดูเราจะได้เห็นพัฒนาการของลูกๆหลานๆของเรานะครับว่าทักษะไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อนนี่โอ้โหเหมือนปลาลูกคอกนะครับ ไปทางไหนก็ไปทางนั้นแหละครับบอลอยู่ตรงไหนก็ไปตรงนั้นแหละครับเรื่องเลยทีเดียวทับสนามบุกแล้วตอนนี้วางเล่นสั้นได้จบไหมแต่ในจังหวะยิงไกลเรียบร้อย โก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  แต่จังหวะเดียวลูกนี้คือเพื่อนโดนจิ้มออกหลังเป็นลูกเตะมุมโอ้โห ใหม่คนเก่าหรือคนใหม่จะยิงนะครับตรงนี้คนเก่าหรือคนใหม่จะเปิดไปให้คนเดิมไม่ผ่านกองหลัง ดูครับบอกเพื่อนฝักมือบอกเพื่อนโอมาครับตรงนี้ไปจังหวะเดียวข้ามคานโอ้โห ริมเส้นยังตามมาเล่นต่อได้แต่ดึงบอล 1-2 ครับติดผู้เล่นหมายเลข36มาครับ โอ้โห มาแล้วครับผู้เล่นหมายเลข ครับโซคาเดมี่ทุ่มมาไม่ผ่านผู้เล่นบอลมาเข้าทางของเบสเขาเล่นหมายเลข18ยังบังบอลได้อยู่ได้จบไหมไม่ได้จบครับตอนนี้ผู้เล่นของโซยังแข็งแกร่งอยู่บอลมามีตัดเข้ามาเดียวพลิกได้แล้วได้จบไหม ไม่ผ่านผู้เล่นตัวสุดท้ายยังแย่ขาสกัดบอลไว้ได้ เอาละครับโค้ชของเบสเริ่ม มีการเบสคาเดมี่ยกข้ามหัวกองหลังไปถึงกองหน้าได้จบไหมลูกนี้รอจังหวะอยู่ได้จบไหมพลิกได้หรือเปล่าแต่ให้เพื่อนลูกนี้โอ้ไม่เข้าใจกันลูกนี้ไปไงครับเจ็บมาเข้าทางของเบสได้ยิงไหมยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบโอ้ยังติดกองหลังวางมาที่กลางสนามไม่ผ่านเล่นหมายเลข4ของเบสภูเมือง โอ้โห หวาดเสียวไปสักครู่หนึ่งนะครับ มุมธงให้กับผู้เล่นหมายเลข25บอลออกข้างไปเป็นลูกทุ่มของโซคาเดมี่ครับทุ่มไต่ริมเส้นขึ้นมา มองดูเพื่อนแล้วลูกนี้โดนแย่สกัดโดยผู้เล่นหมายเลข35ของเบสภูเมือง ดูว่า จะยังไงต่อไปโซทุ่มมาพลิกดึงหนึ่งจังหวะครับแต่ลอดขามาลูกนี้โยกสองจังหวะโยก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 จน ไม่รู้จะโยกยังไงแล้วนะครับ ซัดยาวลูกนี้บอลปิ้นออกข้างสนามไปอีกโอ้โห ถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวก่อนนะครับหายเหนื่อยแล้วลงมาเล่นใหม่ลูก หายเหนื่อยแล้วลงมาเล่นใหม่นะครับใจสู้แต่ร่างกายไม่ไหวก็ต้องพักนิดนึงนะครับ ดูนะครับ ครับตรวจเช็คสภาพร่างกายครับทำ MRI เรียบร้อยแล้วปรากฏว่าปลอดภัยดีเล่นต่อครับ ลูกนี้แถวสองได้จบไหมได้ยิงไหมยิงเลยโอ้โห ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตู แหม นิดเดียวเท่านั้นเอง มาแล้วครับโซ ไป
รินนะครับพบกับปลัดฟุกอะคาเดมี่
หลุดเดียวมาไม่ผ่านผู้รักษาประตูโอ้โห
นักกีฬาได้ยินแล้วเชิญที่กองอำนวยการเดี๋ยวนี้เลยนะครับ นะครับเปลี่ยนสกอร์ให้ด้วย พอตอนนี้สกอร์เสมอที่1-1นะครับ
มาดูกันต่อครับสนามหนึ่งนะครับสกอร์ตอนนี้อยู่ที่1-1นะครับระหว่าง ในเมืองบุรีรัมย์ เรานี่เองนะครับ ดูครับตอนนี้โซ อะคาเดมี่ออกนำไปก่อน1-0นะครับแต่โดนเบสอะคาเดมี่ตามตีเสมอไปได้นะครับตอนนี้เบสเนี่ยเครื่องเริ่มแรงขึ้นมาเรื่อยๆนะครับดูว่าอะคาเดมี่โซจะแผ่วปลายไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้เบสนี่โอ้โค้ชแก้เกมมาดีมากนะครับบอกว่าเตรียม เล่นมา 5 ทีมเลยทีเดียวนะครับ เพื่อที่จะเอามาเปลี่ยนเกมนะครับ โอ้ มาดูกันครับ ของลูกนี้มาที่ผู้เล่นพลิกมาได้นะครับ แตะไกลมาเลยครับ แตะกอลูกนี้ผ่านมือการดูไหมไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูโอ้โห แหม โอกาสสุดเดี่ยวนะครับแทงจิ้มทะลุโตมาเลยยิงไกลลูกนี้แหมไม่เข้ากรอบ แต่ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูนะครับ มาดูครับมองดู ครับ วางยาวขึ้นมาครับ ไม่ผ่าน